วัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการจ่ายหนึ่งร้อยลุ้นเกมแพงนะครับผม ตอนแรกไปที่เฟซเขาก่อนเลย ไปปั๊บนะครับ เราก็อ่านมาอ่านรายละเอียดตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อได้มั่นใจนะครับผม นี่ครับยกตัวอย่างเกมที่ได้ Arma สาม แล้วแต่ท่านเลยครับถ้าท่านดวงดีก็ท่านก็ได้ไปเลยครับเกมราคาแพงๆนะครับ แต่เกมตอนแรกที่ผมลุ้นนะครับผมจะได้เกมสองร้อย สองร้อยกว่าบาทนะครับตอนนี้ผมก็เล่นเกมนี้ครับเลโก้ครับผมเอาไป cast กันอยู่ครับ นี่ครับ แล้ววิธีการ ซื้อก็นี่ครับไปที่ข้อความครับ แล้วก็เขียนว่าอะไรก็ได้ครับส่วนมากผมชอบเขียนว่านี้ครับ ลืมลืมลืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นตรงนี้มันบกพร่อง นี่ครับเราก็ พอเรากดส่งไปปุ๊บ ส่งไปนะครับแล้วเราก็รอครับผม อ่าเดี๋ยวเราไป ตอนที่ว่าเขาส่งโค้ดมาให้เลยก็แล้วกันนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย เขามาวันแรกคือวันที่ยี่สิบ เมษายนครับยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ขาดหายไปนะครับผมไม่ได้ไปซื้อกับเขานะครับ นี่ครับผมได้ไปซื้อนี่วันนี้เป็น วันที่ยี่สิบห้านะครับ นี่เขาได้ส่งเกมนี้มาให้ผมนะครับเราไปดูกันเลย นี่ครับทาง Steam นะครับ เอา นี่ น่าจะอันนี้นะครับ โอเคเราก็ไปเติมโค้ดกันดีกว่า แต่ผมขอย้ำนะครับว่าผมลงคลิป อ่าผมลงคลิป พรุ่งนี้นะครับเป็นวันที่ยี่สิบหกนะครับไม่มีใครมาเกลียนผมได้นะครับทั้งเกลียนโค้ดเกลียนบัตรอะไรไม่มีใครมาเกลียนได้เลยครับ นี่ครับรูปแบบเกม stop ไปก่อนเราไปที่เกมนะครับแล้วก็เปิดใช้ผลิตภัณฑ์เบิร์น แล้วก็กดถัดไป แล้วก็ข้าม แล้วก็เราก็ วางโค้ดไปครับแล้วเราก็กดถัดไปแล้วมันก็จะ รอครับว่าโค้ดนี้ถูกหรือโค้ดเกมอะไรแบบนั้นนะครับ นี่ได้แล้วนะครับ แล้วเราก็ถัดไปยกเลิกครับไม่ต้องติดตั้งครับ แล้วเราไปที่คลังของเรา นี่เกมได้มาแล้วครับ นี่นะครับ ที่ผมซื้อจากเขามา ประมาณกี่เกม หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเกมแต่ความแต่ว่ารวมเป็นหกนะครับเพราะว่าเพราะว่าอ่าวันที่ยี่สิบสามผมซื้อสองใบนี่ครับ ซื้อสองใบ นี่ครับนี่ครับอ่าเรานับเป็นเกมนี้นะครับหนึ่ง แล้วเกมนี้สอง สามสี่ ห้าหกไอสองอย่างนี้ไม่เกี่ยวครับ นับเป็นหกเกมนะครับเราได้เติมไปแล้วครับ รายละเอียดจะอยู่ข้างล่างคลิปนะครับ โอเคครับผมขอลาตัวไปก่อนครับ